ขอให้การพยากรณ์ในครั้งนี้ ช่วยเปิดทางและดลบันดาล ให้ผู้ที่ได้ฟัง มีสติ มีแรงขับเคลื่อน มีกำลังใจ ที่จะใช้ชีวิตต่อไป รวมถึงได้พบแนวทางของการแก้ปัญหาที่ตรงจุดด้วยเถิด สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ พยากรณ์บ้านๆมาแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกหลังปีใหม่เลยนะคะ ที่คิดว่าน่าจะเริ่มทำได้แล้วนะคะ เนื่องจากว่า บุ๊กเนี่ย ดูดวงเกี่ยวกับการดูใบหน้าของเพื่อนๆนะคะ ก็คือแบบใครอยากจะดูดวงก็ให้ถ่ายรูปมาแล้วบุ๊กก็จะพยากรณ์นะคะ ซึ่งตรงนั้นจะค่อนข้างใช้สมาธิที่สูงมากๆ ทีนี้เนี่ยบุ๊กได้รู้ถึงการพยากรณ์ไพ่นะคะ พยากรณ์ไพ่เนี่ยเป็นในลักษณะของการที่เราใส่พลังลงไปนะคะ ซึ่งนิสัยของแต่ละบุคคลนะคะ ก็จะเป็น เหมือนกับไพ่เช่นเดียวกันนะคะ ไพ่เองเนี่ยก็มีนิสัยส่วนตัวเช่นเดียวกันนะคะ มาในวันนี้นะคะ บุ๊กจะทำนายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวดีๆของคนเจ็ดวันเกิดนะคะ ของคนเจ็ดวันเกิดนะคะ วันอาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะ ว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอะไรกับเพื่อนๆบ้างนะคะ นับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ อันนี้เนี่ย มีหลายท่านนะคะที่ได้ทำการทำนายมาเยอะแล้วนะคะ ว่ารายสัปดาห์เป็นยังไงรายวันเป็นยังไงนะคะ หรือแม้แต่รายปีเนี่ยก็มีอาจารย์นะคะ หลายๆท่านเนี่ยทำนายเอาไว้แล้วนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆดูมาแล้วนะคะ แล้วก็มาเจอคลิปนี้นะคะ บุ๊กก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาดูสักนิดนึงเพื่อที่จะเป็นการได้เจาะลึกวันเกิดของตัวเองว่ามีด้านดีๆบ้างหรือเปล่านะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับฉันหรือไม่นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆดำเนินชีวิตไปอย่างมีความสุขและไม่ประมาทด้วยนะคะ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆวันพุธด้วยนะคะ ในสัปดาห์นะคะหนึ่งถึงวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะคะ ปีหกสี่นี้นะคะ เดือนมกราเนี่ยมันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับเพื่อนๆบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้บุ๊กก็จะพูดในเรื่องของสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังต่อสู้อยู่นะคะณสถานการณ์ปัจจุบันเนาะเนาะเป็นสถานการณ์โลกเลยก็ว่าได้นะคะ ในปัจจุบันเรานะคะ มาดูในเรื่องของใบแรกกันดีกว่านะคะ ที่ขึ้นมาเป็นสามเหรียญนี้นะคะ สามเหรียญ อ่า จะบอกได้ว่าคุณในตอนนี้ก็มีความสุขสมบูรณ์แล้วก็มั่นคงดีนะคะ ในวันที่หนึ่งถึงเจ็ดนี้นะคะ คุณจะมีการ เขาเรียกว่า แผนการในการทำงานนะคะ แผนการในการทำงานที่มีความอยากจะเริ่มใหม่นะคะ ในสิ่งที่ไม่เคยได้ทำมาก่อนนะคะ หรือกระทั่งนะคะ ต่อยอดและขยายสาขาไปใน จังหวัดอื่นเขตอื่นนะคะ หรืออาจจะเป็นการขยายห้องห้างร้านต่างๆของเพื่อนๆนะคะ ในลักษณะนี้นะคะ มีเดวิลขึ้นมา คุณอาจจะทำด้วยความที่จิตใจมันอยากจะทำ มันอาจจะเป็นความแบบ คุณ ไม่สนใจว่ามันมันจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่มีความอยากจะทำ มีความครอบงำในตัวคุณ ประมาณเหมือนมีอะไรมาเป่าหูคุณว่าทำสิ ทำสิ ทำสิ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆวันพุธนะคะ ใน รูปการของคุณเนี่ย เหมือนคนทำงาน ด้วยความสามารถทั้งหมดที่มีนะคะ เพื่อ สิ่งต่างๆนะคะ ที่เพื่อสิ่งต่างๆในชีวิตที่สมบูรณ์ขึ้นนะคะ แต่ในตัวคุณตอนนี้เนี่ยนะคะ มีสิบถ้วยนะคะ แล้วก็มีสามเหรียญขึ้นมาเนี่ย บุ๊กมองว่าคุณในตอนนี้เนี่ย คุณพอใจกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ เพียงแต่นะคะ ในใจของคุณเนี่ยยังมี นะคะ ยังมีกิเลส ยังมีกิเลสหนาอยู่นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของเมื่อคุณมีทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ คุณอยากจะขยายเลย หรือว่าซื้อของขวัญชิ้นใหญ่ๆให้กับตัวเอง ซึ่งเป็นของขวัญที่ คุณต้องได้มันมานะคะ ไม่มีใครสามารถห้ามคุณได้นะคะ อ่า อืม เพราะตอนนี้ก็อยู่ในลักษณะที่มีทั้งเงินแล้วก็มีทั้ง อำนาจบารมีแล้วนะคะ สำหรับคนวันพุธนะคะ ลักษณะนี้บุ๊กมองว่าคุณมีความเจริญก้าวหน้า ใครที่อยากจะขยายสาขาขยายงานเนี่ย มีความเจริญก้าวหน้าและมีเกณฑ์ที่จะได้ขยาย นะคะ เป็นเรื่องดีๆของคุณในสัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์ก้าวหน้าและจะได้ขยายนะคะ การเงินการทองไพ่เงินไม่ขึ้นมาเท่าไหร่นะคะ แต่บุ๊กมีความรู้สึกว่าคุณจะได้ใช้เงินเพื่อเพื่อที่จะให้เป็นของขวัญในความพยายามของตัวเองนั่นแหละ หลังจากที่ผ่านๆมานะคะ ผ่านปีใหม่มาแล้วนะ คุณก็ให้กับลูกน้องกับบริวารกับครอบครัวมาเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยมันถึงเวลาที่คุณเนี่ยอยากจะให้ตัวเองแล้วนะคะ อยากจะให้ตัวเองแล้ว อืม ไพ่ไพ่มีการขึ้นว่าคุณเนี่ยจะไป อ่า เหมือนอยากได้ความยุติธรรมอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งถ้าโยงเรื่องเนี่ยบุ๊กจะโยงเรื่องเข้าว่าคุณเนี่ย ให้คนอื่นมาเยอะนะคะ แล้วก็อยากจะให้ตัวเองบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็เลยอยากจะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองที่มันอยู่ในใจของคุณนะคะ โอเค สำหรับเพื่อนๆวันพุธเนี่ย ไพ่ไม่ไพ่อ่าไพ่ไม่ค่อยขึ้นมาบอกบุ๊กว่าจะมีปัญหาอะไรมากนะคะ แล้วก็ขึ้นมาบอกว่าในเรื่องข่าวดีหรือว่าอะไรเนี่ย มันจะเป็นในลักษณะ ของการที่คุณอะตั้งใจทำมาตั้งนานแล้วนะคะ แล้วมันจะส่งผล นะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยเด่นที่สุดคือการได้ขยายนะคะ แล้วก็เงินทองนะคะ ทุกอย่างนะคะ บ้านบ้านก็ดูมีความสุขนะคะ ทุกคนสมบูรณ์พร้อมหมดนะคะ ลูกหลานก็ดีนะคะ มีความสุขจะ ร่าเริงแจ่มใสดีนะคะ ในชีวิตคู่ด้วยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะได้ออกไปกับเพื่อนๆ บ้างก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าในใจคุณเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าอยากจะมีความยุติธรรมให้กับตัวเองหลังจากที่ฉันบากบั่น อยู่ในเขตอยู่ในกรอบมานานเนี่ยฉันอยากที่จะออกไปสังสรรค์บ้างนะคะ สังสรรค์เจอเพื่อนบ้างอะไรบ้าง ฉันขอทำในสิ่งที่ ใจฉันอยากใจฉันต้องการบ้างเถอะนะคะ แต่ก็ให้ระวังนะคะ อย่า ต้องต้องมีสติให้มากนะคะ อย่าแบบ ไป เขาเรียกอะไร เตลิดอะนะคะ คือไปได้แต่ว่าอย่าเตลิด อย่าให้มันเลินเล่อเกินไปนะคะ อย่าให้มันเลินเล่อเกินไปนะคะ เพราะว่ากว่าที่คุณจะเริ่มต้นตั้งต้นนะคะ มาได้เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ทำอะไรเนี่ยให้มีสติรู้คิดอยู่ตลอดเวลาในช่วงนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าดวงไม่ดีนะ แต่จะเป็นในดวงของความเจ้าอารมณ์ แล้วก็เอาแต่ใจตัวเองในช่วงนี้เท่านั้นเองนะคะ ในเรื่องของการเงินการทองก็จะมีการขยับขยายไปด้วยนะคะ ที่บุ๊กเห็นนะ แล้วก็ ใครที่ หวังอยู่ในเรื่องของอำนาจวาสนานะคะ ใครอยากจะเพิ่มบารมีให้กับตัวเองนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีคนยอมรับ ในความสามารถที่แท้จริงของคุณนะคะ พ่อตาแม่ยายก็จะมองเห็นความสามารถของคุณนะคะ ว่าคุณจะดูแลลูกสาวเขาได้ อันนี้เป็นเรื่องของคนที่กำลังมอง หาอนาคตนะคะ กำลังที่จะมีชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะคะ พ่อตาแม่ยายก็จะวางใจมากขึ้นนะคะ เรื่องของสุขภาพบุ๊กมองว่าจะเป็น ความแข็งแรงดีนะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนแรกว่าจะเป็นความ พลังที่สัมผัสได้เนี่ยก็คือมีมีความแข็งแรงดีนะคะ ใครที่เป็นอ่า จะว่าโรคมันก็มันเป็นลักษณะอาการส่วนตัวนะคะ มันเป็นโรคส่วนตัว มันเป็นโรคประจำตัว หรือเป็นโรคทางกรรมพันธุ์อยู่แล้วนะคะ อันนี้บุ๊กบุ๊กเลยจะไม่พูดถึงนะคะ เพราะว่าเป็นการทำนายแบบโดยกว้างนะคะ บุ๊กจะไม่พูดถึง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เพื่อนๆวันอังคารในสัปดาห์นี้เนี่ย เป็นลักษณะของ เรื่อยๆในทุกเรื่อง แล้วก็จะมีอ่าวี่แววของการได้ ขยับขยายนะคะ ได้เดินทางนะคะ ได้เริ่มอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณตอนนี้เนี่ยมีความสุขสมบูรณ์ดีอยู่แล้วนะคะ แค่เพิ่มเติมในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ อย่า ไปทำบุญนะคะ เกี่ยวกับ การให้อิสระไถ่ชีวิตนะคะ พวกนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าคุณรักสัตว์นะคะ รักหมารักแมวนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ อาจจะเป็นการอุปการะหรือว่าไปช่วยองค์กรนะคะ ที่เขาช่วยเหลือน้องๆเหล่านี้นะคะ แล้วก็ ไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ หรือช่วยนะคะ มูลนิธิที่เขาช่วยเหลือน้องๆเหล่านี้นะคะ โอเคนะคะ สำหรับคนวันอังคาร เออไม่ใช่ ขอโทษค่ะ สำหรับคนวันพุธนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ในเรื่องข่าวดีๆนะคะ อืม อำนาจวาสนา มีเงินมีทองสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะ ก็แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่คิดหวังเอาไว้ก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ ประสบผลสำเร็จได้สมดั่งใจ เหมือนลูกหลานก็จะได้ดั่งใจด้วยนะคะ เป็นข่าวดีเกี่ยวกับลูกหลานนะคะของหรือเด็กๆในบ้านนะคะ ที่จะได้ข่าวขึ้นมาในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆวันพุธนะคะ มีความสุขและสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนเลยนะคะ
หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พยากรณ์แบบบ้านๆด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีค่ะ